ครับ ในวันนี้ทางนปช โดยศูนย์ปราบโกงประชามติ ซึ่งก็ประกาศชัดเจนว่า ศูนย์ปราบโกงประชามตินั้นเป็นเรื่องของคนไทยทุกคน ที่มีจุดยืน เรื่องประชาธิปไตย เพราะการทำหน้าที่ในการจับเปิดศูนย์ปราบโกง ประชามติในวันที่ สิบเก้า และขอเชิญชวน นะครับ ข้าราชการทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บัญชาการทหารมณฑลในแต่ละจังหวัดผู้การจังหวัด ได้ไปร่วมนะครับในศูนย์ในแต่ละจังหวัด รวมกระทั่งฝ่ายความมั่นคงทั้งปวงเพราะไม่มีความลับอะไรเลย
อีกทีหนึ่งหรือไม่ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ การทำประชามติจะเดินหน้าไปได้อย่างไร ผมกราบเรียนถึง ท่านนายกอย่างนี้นะครับ ว่าท่านแสดงความไม่สบายใจ แสดงความไม่เห็นด้วย กับการตั้งศูนย์ปราบโกง แต่ท่านบอกว่าตั้งก็ตั้งไป ฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันนะครับ อยากให้ท่านเข้าใจพวกผมอะ ว่าเมื่อสองปีเศษที่แล้ว ท่านประกาศยึดอำนาจ ท่านตั้งรัฐบาล พวกผมก็ไม่ได้สบายใจนะครับ พวกผมก็ไม่ได้ยอมรับ ว่ารัฐบาลที่ท่านตั้ง เป็นรัฐบาลที่มาถูกต้องตามวิถีทางประชาธิปไตย เอานะ
โอเคนะ
นาเจี๊ยบอะช้ากว่าเพื่อนนาเจี๊ยบอะ
<laughs>
ทางขวาหน่อยครับขวาหน่อย